สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ iSay กันอีกรอบหนึ่งนะคะ iSay เป็นการทำแบบสอบถามที่แลกของรางวัลเป็นบัตรเติมเงินก็ได้ หรืออยากจะแลกเงินเข้า True Money Wallet ก็ได้ ถ้าเราอยากจะแลกบัตรเติมเงิน เราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท จะใช้คะแนนอยู่ที่ 600 คะแนน ถ้า 100 บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,200 คะแนน การแลกของรางวัลง่ายนะคะสำหรับ iSay ตัวนี้ แบบสอบถามก็ ถามว่ายากไหม ก็ประมาณนึงนะคะ มันก็มีทั้งยากแล้วก็ง่าย ถ้าแบบสอบถามเข้าเนี่ย มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้ อันนี้ทำผ่านโน้ตบุ๊กให้ดู เพราะว่าหลายคลิปแล้วล่ะ แล้วก็ทำผ่านมือถือ บางคนมองว่ามันตัวมันเล็กเกินไป มันมองไม่เห็นก็อันนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีคอม ไม่มีโน้ตบุ๊ก ถามว่าได้ไหม ได้เลยนะคะ อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆว่ามันทำได้หลายแบบหลายอย่าง เลือกเอา เรามีโน้ตบุ๊กเราก็ทำผ่านโน้ตบุ๊กก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ต้องดาวน์โหลดแอปก็ได้ ถ้าเราสะดวกที่จะทำผ่านมือถือก็ได้ ไม่ผิด ไม่มีผิด ไม่มีถูก มันอยู่ที่เราสะดวกแบบไหนมากกว่า ส่วนของรางวัลที่แรกนะคะ วันนี้เรียกว่าวันนี้ว่าจะแลกเข้า wallet ให้ดู แต่ว่าพอเข้ามาดูแล้วมันไม่มี wallet ก็เอามาแนะนำให้เฉยๆดีกว่า เดี๋ยวถ้ามันมี wallet ที่ใช้คะแนน 1,200 คะแนนแลก 100 บาท เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะแลกเป็นการเติมเงินเข้ามือถือ แลกได้ก่อนเลย ไม่ยาก การแลกของรางวัลของ iSay ไม่ยาก ก็อัปเดตบ่อยนะ สำหรับ iSay ตัวเนี้ย อัปเดตบ่อย รีวิวบ่อย ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ แล้วก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้มีกันจริงๆนะคะ ใครยังไม่มี iSay ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครที่มีคำถามอะไรอยากสอบถามอะไรก็เมนมาพูดคุยกันได้ ถ้าตอบช้าก็ขออภัยด้วย แต่ว่าจะพยายามตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์ละกันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำหรือการมาพูดคุยเกี่ยวกับ iSay สั้นๆ ใครชอบฝากกดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ใครยังไม่มีลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ